สวัสดีครับเพื่อนๆที่เข้ามาชมช่องหนูนาจิรดาฟาร์มนะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปชมการทำความสะอาดของบ่อเลี้ยงหนูของเรานะครับว่าจะมีวิธีการเลือกการทำความสะอาดแบบไหนนะครับเดี๋ยวตามผมมาเลยนะครับตอนนี้คุณแม่ของเราก็ทำความสะอาดรอแล้วนะครับ ซึ่งบ่อของเรา เวลาทำความสะอาดจะไม่ทำพร้อมกันนะครับ ซึ่งเราก็จะมีหลักการเลือกดังนี้นะครับ อย่างแรกนะครับบ่อที่เราจะเว้นไว้ไม่ทำความสะอาดนะครับ จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ ด้านนี้เป็นห้องนอนนะครับ สังเกตบ่อนี้นะครับ แม่หนูนะครับก็จะเอาหญ้าไปปิด ปากรูนะครับเพื่อคลอดลูกนะครับ ของเราจะเว้นไว้ไม่ทำนะครับ ส่วนแบบนี้นะครับของเราจะทำความสะอาดนะครับก็จะเป็น สภาพที่หนูอยู่ปกตินะครับไม่มีหญ้าไปปิดปากรูนะครับ ก็ง่ายๆนะครับวิธีการ ส่วนระยะเวลาในการทำความสะอาดนะครับของเราก็จะ ดูจากกลิ่นนะครับที่บ่อนะครับ เป็นหลักนะครับเพราะว่าความชื้นที่บ่อของเราจะไม่ค่อยมีนะครับ เพราะว่าฝาของเราจะมีช่องระบายอากาศ ทางด้านข้างทั้งสองฝั่งนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นส่วนของห้องนอนนะครับก็จะมีอุปกรณ์ดังนี้ก็จะมีท่อใยหิน สำหรับเอาไว้ให้หนูได้คลอดลูกนะครับ ซึ่งท่อใยหินของเราก็จะมี ทำไว้ให้พอดีกับจำนวนแม่พันธุ์นะครับ บางบ่อเราก็ผสมพันธุ์หนึ่งต่อสองนะครับตัวผู้หนึ่งตัวตัวเมียสองตัวนะครับของเราก็จะ เอาท่อใยหินสองอันนะครับบาง บางบ่อของเราก็จะผสมหนึ่งต่อหนึ่งนะครับก็จะมีหนึ่งชิ้นนะครับ สภาพดังนี้นะครับ อุปกรณ์นะครับที่ตักฝุ่นไม้กวาด สำหรับวัสดุที่เหลือใช้ของเราจะ เอาไปทำปุ๋ยอีกรอบหนึ่งนะครับ เราก็จะกวาด ช่วงนี้ของเราจะทำความสะอาด ที่ห้องนอนเป็นหลักนะครับส่วนห้องอาหารของเราก็เว้นไว้ก่อนนะครับก็สลับ เดือนละครั้งก็ได้นะครับเพราะว่าบ่อเราไม่มีปัญหาเรื่องกลิ่นนะครับ อ่ะมาดูห้องอาหารของเรา ดูห้องอาหารครับ มีน้องหนูมาฝั่งนี้แล้วนะครับ ห้องอาหาร หลักๆของเราจะทำความสะอาดอยู่ที่อ่างน้ำนะครับ <coughs> สองวันครั้ง เดี๋ยวส่วนพวกขี้หนูเราก็ ถ้ามีเวลาว่างหรือว่าเดือนละครั้งครับสลับกัน หรือว่าสิบห้าวันก็ได้นะครับ สลับ สลับกันทำความสะอาดนะครับ หลังจากที่เราทำความสะอาดพื้นบ่อเรียบร้อยนะครับบ่อก็จะโล่งนะครับ ต่อไปเรามาทำการ รองพื้นกันก่อนนะครับซึ่ง วัสดุของเรานะครับก็จะมี ปูนขาวนะครับ แล้วก็จะมี อี เอ็ม นะครับส่วนไอหมาตัวนี้ไม่เกี่ยวนะครับ เอาไว้ป้องกันแมวอย่างเดียวนะครับ อี เอ็ม นะครับช่วยลดกลิ่น ภายในบ่อนะครับกลิ่นฉี่หนูนะครับ อี เอ็ม ของเราจะผสมกากน้ำตาลนะครับแล้วก็น้ำ ใส่ป๊อกกี้ฮะ ปั๊มอากาศฉีดก่อนครับ เราฉีดให้ พอชุ่มๆนะครับ สังเกตนะครับ ตามมุมบ่อนะครับหนูชอบฉี่นะครับแล้วก็ฉีดในมุมบ่อเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ <coughs> บ่อสองครับ ปั๊มลมก่อนให้เสร็จทีเดียวครับ อืม ง่ายๆครับบ่อสามครับ เว้นไว้ก็ได้แม่ บ่ได้มันก็เว้นไว้ บ่ถ้าผมปิดไว้มันน่าจะมี อันไหนบ่แต่เฮ็ดก็เว้นไว้อันนี้ก็เว้นไว้แม่ บ่มันมีลูกสังเกต มันจะมีปากกาหมึก ใหญ่ๆน่ะ ที่ผมไอ้เขียนไว้ป้ายปะ เออเห็นมันมีมือกันปะโย้ย อยู่เทียบเก่านะ มือแยกกันนะนั่นน่ะบ่นั้นมันจะมีมีลูกบ่ต้องไปเฮ็ด ฉีดไปเรื่อยๆครับ ต่อไปครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่าน ไปทำขั้นตอนที่สองนะครับหลังจากที่เราฉีด อี เอ็ม เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราจะมีการโรยปูนขาวนะครับซึ่งปูนขาวก็จะมี คุณสมบัติ ฆ่าเชื้อภายในบ่อนะครับ ปรับสภาพความเป็นกรดเป็นด่าง นี่เลยนะครับ อ่าโรยทั่วๆครับ นี่ครับง่ายๆครับ โรยข้างๆครับหนูชอบฉี่ข้างๆถ้าท่านใดมีเยอะก็ใส่เยอะนะครับไม่เป็นไรนะครับ บอกเราข้อดีอย่างหนึ่งนะครับเวลาเราทำความสะอาดฝั่งนี้นะครับ หนูก็จะข้ามไปฝั่งโน้น ก็จะลดการกัด สำหรับผู้เลี้ยงได้ดีมากนะครับสำหรับทำบ่อสอง สองห้องแบบนี้นะครับ ห้องหนึ่งครับ เห็นหนูก็ฉีดหนูเลยเลยนะไม่เป็นไรนะครับ อ่าทั่วครับชุ่มๆไปเลย โรยครับ เสร็จครับ เดี๋ยวดูขั้นตอนที่สามครับ นั่นก็คือ ทรายครับ นี่ กองทรายเรา บ่อละประมาณเท่านี้นะครับ คุณสมบัติของทรายก็คือซับ ซับชี ดูดความชื้นนะครับ ภายในบ่อนะครับถ้าใครมีเยอะก็ใส่เยอะเลยนะครับ ไม่มีผลต่อสุขภาพของหนูนะครับ อย่างนี้ครับ หลังจากนั้นครับ นี่ อุปกรณ์ภายในบ่อครับ ไม้มะขามครับสำหรับแทะ นี่ อย่างที่สองครับ <coughs> กาบมะพร้าวนะครับถ้าใครมีครับ เดี๋ยวเขาจะฉีกเองนะครับ ถ้าใครมีฟางแบบนี้ อ่ะก็ใส่ได้เลยครับ วัสดุบ่อเก่า เอาแค่นี้พอนะครับ นิดนึง นิดนึง อันนี้ไม้เก่าครับ ใช้ได้ต่อครับ <coughs> สำหรับท่อ เดี๋ยวเรามาดู บ่อนี้ก่อนครับ บ่อนี้ผสมหนึ่งต่อสองครับเอาแค่สองบ่อ เราเอาลงแค่ สองท่อพอครับ อ่ะเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับห้องนอน ที่ฟาร์มหนูนาจิรดาฟาร์มนะครับ ก็สำหรับ วันนี้กับผมก็ขอจบคลิปลงไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันในตอนต่อไปนะครับขอบคุณท่านที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ
หนูนาจิรดาฟาร์มหนองคาย กดติดตาม กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปทั้งหมดนะครับ